สวัสดีจ้า สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ คุณแม่ น้ำท่วมแปลงหญ้าของช่องสมพรสมบูรณ์นะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีเหลือแล้วนะคะคุณแม่ ท่วมหมดเลย ท่วมหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ไม่มีแม้แต่พัดนะคะคุณแม่ พันธุ์หญ้าก็ไม่มีเลยนะคะ เราก็ต้องหาคะแนนนะคะ ซื้อพันธุ์หญ้าอีกนะคะ ค่ารถไถไถปลูก เสียหายหมดเลยนะคะคุณแม่จ๋า ท่วมนะคะ ท่วมหมดเลย ต้องหาคะแนนซื้อพันธุ์หญ้านะคะ คุณแม่ ไถแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ ตอนนี้คุณยายก็ไม่มีหญ้าทานนะคะ เพราะว่า หญ้าก็อยู่ในสภาพนี้นะคะคุณแม่จ๋า เราต้องหาคะแนนนะคะ ซื้อ หาคะแนนไถนะคะ ไถแล้วก็ปลูกใหม่อีกนะคะ ฝากแม่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เนื้อที่ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะคุณแม่ ต้องไถแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ ฝากแม่ๆติดตามด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ช่องสมพรนะคะ อาหารไม่เพียงพอนะคะ น้ำท่วมแปลงหญ้านะคะ